สบายดีสบายดีพี่น้องเนะาะกะยินดีตอนทักกับซูซองบาลีอีกเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะตอนนี้เฮากะเดินมาอยู่อ่าหน้าเฮือนเนาะของเอ,เอื้อยเสือดแล้วก็เอื้อยอสา้อไงเนาะพี่นะ้องเนาะพอดีว่าเข้าเจ้าเครื่องเนาะเป็นกระเป๋านักเรียนไปให้ลูกของอ่าอไอเซ้งเนาะแล้วก็เอื้อยเสือดเนาะพอดีว่าอ่าน้องลาเนาะเฮาไปเห็นอยู่เมื่อนั้นไปเห็นเพิ่นไปเก็บอย่างพลาอยากได้เครื่องนักเรียนเนาะ อ่าเขาก็เลยว่าพอดีมีผู้ใหญ่งจะบุญเพิ่นส่งมาส่งเป็นกระเป๋าเนาะแล้วก็เป็นเครื่องนักเฮียนนี่แหละเขาก็เป็นปืนเป็นบิ๊กเป็นซอนเนาะเขาก็จะได้ไปมอไปกับอ่าอ่าไอเซงเพิ่นไปให้ลูกเนาะตอนนี้ลูกเพิ่อนป่อยู่ดอกไปอันห้องเฮียนเนาะตอนนี้ไปห้องเฮียนยังบ่มากเถอะเขาก็เลยจะให้อันไอเซงกับไอเซีอดไปเอาไปให้ลูกเพิ่นถ้าลูกเพิ่นมากอ่ะมอไปลูกเพิ่นเนาะเก็โอเคเนาะพี่น้องเป็นพระ大爷เขาก็เข้าไปหาเพิ่นเนาะเพราะว่าเขาก็บพระ大爷ไปหาเพิ่นโด่นแล้วเนาะ กันเนาะเขาจะย่างเข้าไปหาเพื่อนใอ้แม่น้องอาทิตย์อุ้มอุ้มเครื่องนะโอ้ชงฟ้าอีกไก่ข้าวชุนไก่เข้าวต้นกล้วยโอ้เกนยางเกนยางยรางเกนยางยางพลาเน็ตโอเกอร์ดิ ต้นมันต้นงามๆพี่น้องอันนี้ต้ตนตะ้นขาเนาะนี่ฝุ่นมีส่วนคว้านนอดหน่อยอันนี้มันคิงสาลีนะน,นี่เครือมักอ,อึพี่น้องกำลังกำลังเป็นมาร์กเลยเอาเครือมักเต่าเนาะพี่น้องเนาะเครือมักเต่านะนะกาำลังเป็นมาร์กเลยนะ,นะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะน้ำดีช่ลงน้นำออกดีสุดเต็มเลยอะนำนะโอ้เต็มเลยพี่น้องนี่จะมีต้นมะเพ็ดนะก่อกำลังเป็นมะเพี่น้องมะเพ็ดเนี่ยอันนี้เป็นหัวศรีไข่นะอันนี้เนี่ยมะเพ็ดนะพี่น้องเป็นอยู่ได้พี่น้องเป็ี่นลายได้เนาะมะเพ็ดมะเขือนี่ร่องแล้วมะเขือนะ อันนี้เป็นเครือมักถัวนะเป็ดพี่น้องนีเ่เป็ดโอ้ยง่ายเราพี่น้องเนาะยังซองชีห้ห่ายังหาโตนะยังหาโตโอ้สบายดีไอเห <c oughs> มยเต็งเฮือนไหมไหนุน่งเสื้อได้นะ <c oughs> เลยอ่าไม่เต็งเฮือนเอออันนี้เป็นเฮือนข้วเพิ่นกำลังเกง่งเนาะ ไม่น่ะเอ้ยเพิ่นแกงน้อยจะกินเขานนะตุมน้อน้อหุกพี่นนอกอันนี้นี่น้อยใหญ่ได้พี่นนอกนี่น้อหุกได้นี่น้ำนี่กินน้องุกเนาะข้เจ้าเนาะอ้อนน้อนี่จะอ้อนจะหวานดีน้อนี่น้อหุกเนาะเออเซน้อนอนี่เนาะอ้าแปะอยู่พู้หน้าอ๋อเจ้าเจ้าเอเพิ่นกำลังแต่งกิน โอเคนะเขาจะขึ้นมเมื่อเฮือนอากาศตอนนี้เขาก็ขึ้นมาเฮือนทีพ่อยสบายดีก็เทเหนือเซ็งฮามสบายดีไหมเก๋ยเสื่อสบายดีสดีเออเป็นอะไรสบายดีเอ,อ๋เชื่อนะสบายดีบ่เป็น่ยนยังเนาะอ่อาะอันนั้นได้หล่าก,กับลินเด้เข่าเฮี้ยนไปเข่าเฮี้ยนหล่ายอยู่หม้หนึงนน่ง,นงนเนาะหมไหนนะ แม่นรามาหนึ่งลินลินอยู่ปอนยังปอสามปอสามหลานนี่ไปเข่างเยอนยู่ต่างบ้านไหนเนาะ,นะยูเหีย่ยวโมงเพื่นมันอ่ะไปไปน,นอนอยู่พุ่อนอ่ะบอย่างมากลับมาอ๋อถูย่างไปอ๋อถูอไปนอ,ไปอนเพื่อนไกนนน่น่ะมามีบ้านอนอนเนียมามีตื่นเศร้าตื่นเต้เศร้าแล้วก็ย่างไปมามีบนน้านนอนมามีข้าวกินเด็บ <c oughs> เล่นก็ย่างกลับมา ่ามือวันมือไปทำข้าวอีไทยลูกไปกินบ้านหินบงมือนานๆเข้าเห็นนั้นหลาไปเก็บยางพาราเข้าเงินหนึ่งแสนหนึ่งซื้อปื่มหมดอันนั้นซื้อปื่มมาที่อ่าผลยาข้าเงียนเพิผลยาจากแต่ปื่มจากแต่บิ๊กใช่ไหมซื้อปื่มแล้วเนาะอืมพอเนี่ยนิ๊กมันทำซ้ำพันน่ะแพงเนาะหลายคนนี่ของเงี้ยในเงินหลากับลินเนาะ เครื่องเครื่องนักเขียนกับเมียบ่มีบ่มีบ่บดนุ่งเลยนุ่งเครื่องธรรมดาไปแล้วเนาะโอตากของมามีนั่นน่ะใส่ถุงไปนั่นใส่ถุงจะได้ไปใส่ถุงยางไปโอ้ก้นของมามีนั่นต้นตกมาก็ไปเครื่องเปียกหมดน้าโอ้แม่ลงยาผุนอะไยามนี้เนาะแต่ว่าลีดหนี่เข่าอยู่บ้านนี่เนาะเพราะว่าอยูู่อย่บ้านนี่มีปอหนึ่งหดปอห่าเนาะ แต่ว่ามอนึงนี่แต่ไปเขาอยู่บ้านไฮมงเนาะโอ้อยู่ต่างบ้านพอมีกฎอันนั้นไป้่นตกมาเตียกบ้านห้มงเออเครือบถือมีบ้านให้มงก็คือบ้านของน้องเลิศนาะพี่น้องเนาะบ้านน้องเลิศอ่าอยู่ไก่จากนี่ประมาณประมาณสิบกิโลเมตรเนาะประมาณนั่นแหละประมาณสิบกิโลเมตรเราทางนี่เป็นทางดอยทางเปียวทางขีดโตมิกถ้าฝนตกมาหน่อยเช่เนาะ หืมเฮาไปนี่โอ้ลําบากแน่เอ้ยเฮากินบ่มีให้อันนั้นงัวกินหมดให้น่ะเลยโอ้งัวคือสูงฮุมุนไผฮุน่ะเากินื่มให้ข้าให้งัวกินหมดอ่าบ่ล้อมหัวบ่ล้อมมา่เข้านั่นเทียงะท่นบ่ให้ เอาบริษัทฮาก็จับงัวมามัดไปโอ้พอดีอ่ะมากินก็ไปมากินก็ไปโอ้จับผู้ใดดิไอเซ็งจับผู้ใดดิเห็น่ะงัวเห็นเนาะแต่จับบ่ได้เนาะงัวของสถาบานไปกินเนาะ โล่ขอบใจเด้ลองว่าวก็ต้องเป็นมาขอบใจนึงลองว่าวบ้างกีเราขอบใจขอบใจนี่นีากาเข้าขนมเนี่ยงาบละลายเราจะไปให้อนาลากับลินเด้เนาะเอาลูกเอาไว้ให้ลากับล네ินเดนะอ่ะอ่ะ เอาไปเส้นเอาไปหั่นหลากรีนเดี๋ยวนั้นขาคือนั่นนี่เออเศษอันมืองเงี้ยนเฮามาเฮากับเจียวเขื่อนนักเฮียนเื่องอุกันเียเขื่อนนักเฮียนเนาะเป็นทงเป็นปื้มนี่แหละเป็นปื้มเป็นบิ๊กเนาะเอาซื้อมาน่ะกรบเป๋แม่เอาซื้อมาผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมา จะมีสามันเนะน,น,นื้อมาพี่น้องจะมีสานะมันให้อนานะให้โลไปองเงียนเ้ยเนื้อไนะห้โลไปเขาอ,องเงียนอนุบาลเเนะืน้อนี่ซื้อมาสามันนะอันนี้เป็นของอันนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงเน,น,นาะในเนาะอันอันนี้ขนะองผูนะ้หญิงอันนี้ไฮหลาเนะื้อเนื้อไอ้เซ้งเนี่ยอันนี้ไฮหลาเนื้ออ่าเอาแล้วก็อันนี้ไฮลิน <laser> นี่แล้วกันนี่ไฮโลนี่โลเนี่ยนี่โลไอชิบ็อกอยู่ในนี่อยู่ในอยู่ในสามทงก่อมก่อมีคือกันอยู่ทางในมันทางในมันนะเขาใช้เบิงเนไงทางในมันเนี่ยจะมีขนมนะเอาไว้ให้อนาลากับรีนเนี่ยอยู่ในถุงเนี่ยจะมีขนมกับปื่มกับมีบิ๊กเด้แล้วก็จะมีปื่มเนาะแล้วก็นี่ จะมีเป็นเนี่ยบรรทัดนะบรรทัดแล้วก็เนี่ยจะมีนมเด้อเอของเจา้าเจา้ากินเลย,อ,อ,ยอยู่ในถุงเจา้า,าแล้วก็เนี่ยจะมีขนมเองเนาะอ่าจะมีเนี่ยมีลายอะนพะีเนาะเนี่ยจะมีอันลึบลึบซอบแล้วก็จะมีซอเนะาะโลอันนี้เป็นอันแหลมซอเนะ ในเวลาสอบพวกเขาแล้วก็เอานี่ซุกใช้แล้วก็แหลมนะ่ะอ่าเนาะแ่ะอยู่ในถุงของโลนี่นะแต่ละถุงกับมีคือกันเนะน่ะแต่ละถุงอยู่ใ<ห>นออันกัม,ม,มีมีมดอยู่ในนะเอาไว้ให้เด็กน้อยเนะ่ะเอาจะเก็บใส่ถุงน,น,นะนึ่คืนน่ะมีน่ะอเอาว้นันฮะเอาว้นะนฮะบ่เป็นยังเอาไวนะ้เลยเอาว้เลยอือ เอาลูกของเจ้าอันนี้นะ่ะดีใจแล้วอะดีใจเนอะเบิงมาหนิไอย้ยจ้าไอ้กินมานมมะมาไอา้ไอ้เจ้าไอา้กินมะไอ้แปงไอ้กินเนื้อจิอ๊บ

มยิบชิดเลยไปกินแล้วไม่ได้แซ่ปอะไรหรอเซ่ปแซ่บ็ปหรอเซ็ปอะปวดตัวกับเบิกเดียวแซ่บอ่ะแซ่บแม่นกินเลยกินเลยกินเลยดูดีๆเออก็จะมีอยู่ถุงสามอันแล้วก็จะมีอุปกรณ์อยู่ทั้งในอันพร้อมเลยเอาซื้อมาเนาะกาเนาะบ่มีข้าวกินเหเสียล่า ไป<ถ>ทำน้ำอัดไผให้ถ้วย,ยหนึง่งหนึ่งเขากินก็มืดเนาะเขาให้ก็วงัว่ากินแต่ละมือเ้าซออทั้งในมากินท่านอ่ะไปซอกอม,มันมีอยู่ส่้นๆมือก็ไดม้มือมือนั่นเ้าเห็นนะ่ะนะเขาเห็นไอ,เ,อ,เ,นอเซงไปไป,ไปแบกยางที่ไปจ่างที่แม่นะ่ไนะไปจ่างแบกยางเขาเจ้าแม่นะ่ะได้มือหนึ่งจากพ่าน สิบพันก <itos, S 2> ิฟต์เพราะว่าแค่ว่าไปแก้ยห้าก็ไม่เข้าเข้าเปลือกอันนั้นอย่าบ่อดกระโลกอันนั้นใครกระโหลกแก้สิบพันเขาเปลือกอ่าห้าสิบพันให้ซื้อเข้าก็ไม่ได้แท้เข้าเป็นเอาเลยเอา หาสิพันส์ซื้ขาเปลือกบ,บ,บ่ได้เพว่าเดี๋ยวบ่ได้แท้ทำเนี่ยว่าเขาขายกิโลนึงหาพันเดี๋ยวนี้นะข้าวเปลือกนะ่หาสิพันก็นได้ 10, สิบโลเนี่หาสิพันส์ซื้ได้ได้สิบโลเนี่เนี่ยหาสิพันธได้สิบโลเนี่ยข้าวเปลือกเนี่แต่ว่าขขาสานนี่เขาขายกิโลนึงสิบพันกิบเดี๋ยวนะี้นะหาสิพันก็ได้หากิโลเนีะ มืดแล้วลูกนมเจ้าะมืดแล้วมดแสบเนาะอยากกินอีกอ่ะอยากกินทุ่วๆแม่ครบขอบใจไหมเออโอ้ไอเส้นไปแบกยางเนาะเขาเห็นอยู่มือนันเขายางน้ำมอนไผ่เงินไห้สามสิบพันไปทำเขาเพื่อนเงินสิหบับเงินสามสิบพันเขาสบายเขามจับใจเทอไม ยัวว่ายูขึน้นอ, 50, 5, 5, อนะนะ่อืมได้หาสิพันก็ได้หากิโลขับเปลือกหนะเน้ออืมไปกับเฮ็ดมันยังก็เฮ็ดไปนะพอได้ครบเลยกนะินแล้วเน้อเซ็งเนะ้อเน้อไปบิดจางแบกยางกับไปน้ำข้าวเจ้านะอืมไปไปตลอดอยู่ที่เออออถ้าเฮาบ้เฮ้าโบ้ไปกับโบมีกินเทไรเพราะว่ากับโมีไผ่จะมาเลี้ยงเขาได้ตลอดเนาะแม่นายเสื้อ ไอเช่เลยบอกอันายเซ้งไปรับจ่างน้ำข้าวเจ้าเน้อไม่ว่าบ่มีไผ่เจี๊ยงเขาได้ตลอดเนาะก็เขาต้องออกกำลังออกแรงงานเอาเน้อเพิ่นให้มาซ้ำนี่ก็ดีแล้วเขาต่อยอดเอาเฮ็ดไทยเฮ็ดสวนเฮ็ดปลูกผักปลูกมีเน้อเชงเนาะเพิ่นรับจ่างก็ไปน้ำข้าวเจ้าเน้อพอบานเขานี่ส่วนส่วนลายนี่มันจะเฮ็ดอันาปัดยางเนาะ bát vàng, béc vàng, nhàng chỗ này nó, có hiện nó, ừm, ok cả được, nó hao choo hay phần, bay xịt khẩu, ngàn kiếm nó, âm banh, đi nấm nè, đi, nó, để hang xay chứ nó, xay với cái xẻng, lấy nó xay nó, lô nó ăn, xay với lô, này xem, ăn, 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 ขอบใจแน่ขอบใจพูนนะอยากให้ชื่อให้กินแดนมื่อยเมื่อยขอบใจมัน <ใจ S 2> นะอืมกูเปิ้ลกูกูเกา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 โบ้กับโบ้เนี่ย <c oughs> เสร็จกาคือน้นนะนี่อันเงินกับอันอเครื่องห้ามาเมื่อนี้น่ะเป็นเงินของผูญญ้ยย่าใจบุญแล้วก็เครื่องของผูญญ้ยย่าใจบุญอ่าอยู่ทางฝรั่งเพิ่นลเซอร์เมซีมจันเด้อ เพิ <toys> ่นส <m ics> <m ics> ่งมานะเราก็เลยเอามาให้ในข้างนี้เนาะจะมีุงยู่สามทงทงนักเทียนเนาะแล้วก็มีเงินแสนกี่พ่อไปซื้อข้าวสารกินเนาะเอาส่งสารเนาะก็พากันคอยเห็ดคอยไปเนาะเบืองเงี้ยเพิ่นกอส่งลูกเทียนอีกเนาะลูกไปเทียนอีกก็หลานี่ยอยากเรียนเนาะเนาะบ่ไกลก่อนยางไปเนาะดีใจเสียด้วดีใจอ่ะขอบใจเพ่อแม่ดีใจนะ ลูกขอบใจพอนะลูกขอบใจพอนะสองเบืองสองเบื้องไอเส้นขอบใจมันนะนะดีใจหน่อยเนาะเบิ้งเอาเงินไปซื้อเข่าไมาให้ลูกกินนะเนอะเอาไปสั่นเท้าขอตัวกราบก่อนเนอะแดดเอออยู่ดีไม่แห้งครอบครัวเท่าน่ะเอากราบก่อนมือหนาพบกันไหมเด้ออ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็ได้มอบเครื่องมอบของให้ทาง ครอบครัวเขาเป็ดเสือดเป็นเทียมหอยเนาะก็คือมีทงเนาะทงเด็กน้อยเนะาะสะพาเปีกเด็กน้อยให้อาลูกเพิ่นใบไปโรงเรียนเนาะแล้วก็อยู่ในก็มีอุปกรณ์การเรียนมีขนมมีนมเนาะครบชุดเนาะเพิ่นสง่งแม่เฮาแล้วก็มอบเงินให้เพิ่นอีกแส่นกิฟต์เอาไปซื้อข้าวกินเนาะบ่มีข้าวกินเนาะเพินนะ่น่าเนาะก็เฮาก็เห็นใจเพิ่นสมควรละก็โอเคนะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบาลีก็ต้องขอขอบาุมกขอบใจเนะยาะผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาก็คืออาทางแม่สี่จานเนาะ ทางฝรั่งนะเพื่อนได้ทรงเครื่องทรงของมาใบเหลอ,อ่าครอบทุกจนนะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นคอยเพื่อนยู่ดีไม่แห้งป่าสจากรคภัยก็เจ็บนอนรับก็คอยได้เงินมือน,นอนตื่นคอยได้เงินแสนแบนมือก็คอยได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บารี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ่วนมาจะเป็นคลิปใดและยูใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้บาร์ี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี